ครับ มื้อนี้อยู่ในฮ่มในมื้อนี้พี่น้อง อยู่ในฮ่ม อยู่ในฮ่ม ในฮ่ม อากาศอยู่ในฮ่มก็เย็นแน่ ก๋วยเตี๋ยวไปแล้ว ก๋วยเตี๋ยว
เอาก็คือว่าบอก นี่ กันโอนก็จัง
เองก็นั่งสิบอกเนาะ รับเอา
ไปเบิดแล้วบอก
ไปเบิดแล้ว
ไปตักแกงคนใด
ตักเอาโลด ตักเอา
ไปว่าจังได๋
เอาแต่เงินบ่ทันได้ เพิ่นว่าถ้าเอาเงิน
แสดงว่า โอ้ ข่อยบอกเพิ่น
โอนมาโลด 1,000 อะ เงินเพิ่นหลายบ่คือดอกกล่องก่อน
ขาตั้งกล้อง
ขาตั้งกล้องก็บ่มีซ้ำ มีขาตั้งกล้องมีอยู่แต่บ่ได้เอามา
เขาทำแข็งให้นะ
เดี๋ยวสิตักให้
เอาไปแล้วคือกับเจ้าไป
แข็งก็หมด ว่าน้ำแข็งหมดทุกอย่าง
เอาน้ำนำไปก็น้ำมันนำไป
เบิด หมด
ขายดีแท้
ขายดียังบ่ได้ขายเลย เอามาหลาย แล้วแต่ก๋วยเตี๋ยวล่ะ น้ำหมด
โทรศัพท์ไปที่สวนอันนี้ เพื่อนเราอันเครือข่ายของเจ้าดีแทคกันบ่
มันถูกข้อ
มันถูกข้ออีหยังเครือนี่
โอ้ ไอ
เอาเงินเข้ามาแล้ว 120 โอเค เข้ามาแล้ว
ผู้มุก
เออ เอาว่าบ่เข้าเบิดล่ะ เอา คือบ่ให้เพิ่นว่าเปิดเน็ตแน่ เปิดเน็ตแน่ ข่อยอยู่กับเพิ่นคนละฟากเนาะ
เออ
ตะโกนเอิ้นกันเอา
เอาเรียบร้อยแล้วเนี่ย ไป
เรียบร้อยแล้ว
ยัง
ไปเดินทางต่อ
เบิดเงินแหละ
เอา เพิ่นเว้านำเจ้าแม่นบ่ เออ เดี๋ยวสิให้เขาว่าเอาเส้นหยัง